ถนนสีลมที่ไม่เคยหลับใหล ย้อนกลับไปในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พื้นที่บริเวณทุ่งลำพอง ถูกขุดคลองเพื่อสร้างถนนตามแบบของยุโรป เพื่อให้บ้านเมืองงดงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย มีชื่อว่าสีลม และเมื่อสัมปทานรถรางเริ่มเปิดใช้ในปี 2436 ความเจริญและชีวิตของถนนสีลมก็เริ่มต้นขึ้น รถรางสายบางรักประตูน้ำ สร้างขึ้นเพื่อให้การเดินทางระหว่างถนนเจริญกรุง แหล่งธุรกิจสมัยนั้น ไปจนถึงคลองเตย เป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว ทำให้สีลมที่อยู่ระหว่างย่านชุมชนนี้ กลายเป็นย่านที่พักอาศัยที่สะดวกในการคมนาคม ภายหลังจากรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ มีมติให้ยกเลิกรถราง และถมคลองสีลม เพื่อเพิ่มผิวการจราจร ถนนสีลมจึงมีขนาดกว้างกว่าถนนสายอื่นๆในบริเวณนั้น กลายเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ของกรุงเทพ ที่เปลี่ยนผ่านมาตามยุคสมัย จนกลายเป็นย่านธุรกิจสำคัญของกรุงเทพ ที่มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม อาคารสำนักงาน แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม รวมถึงระบบขนส่งรถไฟฟ้าสมัยใหม่ ที่ทำให้ตลอดถนนสายนี้ไม่เคยหลับใหล จวบจนปัจจุบัน